คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมอยากจะมาแชร์สิ่งที่ผมเนี่ยได้เรียนรู้จากการเล่น FC ยี่สิบห้า เกมหมาภาคใหม่ล่าสุดในปีนี้กันนะครับ ต้องพูดกันตามตรงเลยนะว่าภาคนี้เนี่ยมันเป็นภาคที่เล่นแล้วสร้างความหงุดหงิดสร้างความอึดอัดใจมากที่สุดในหลาย ๆ ภาคที่ผมเล่นมาเลย มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เนี่ยแหละครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะ ว่าผมเนี่ยต้องปรับตัวปรับวิธีการเล่นกับมันยังไงบ้าง หลังจากที่เล่นได้ สอง เดือนหน่อยๆแล้วเนี่ย ผมอาจจะต้องพยายามปรับตัวเข้ากับมันยังไงบ้างนะครับ เผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังปรับตัวในภาคนี้อยู่เหมือนกัน ยังไงเนี่ยก็ลองไปฟังกันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติม FC Coin ที่ถูกๆดีๆ มีของแถม ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ใช้โค้ด i'm hollow มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสะดวกปลอดภัยจัดไปครับทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FC Point ใน FC ยี่สิบห้า พี ซี หรือว่า FC Mobile ต้องนี่เลยครับ Over Top Up เพจมีผู้ติดตามหลักแสนจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแถมปลอดภัยไว้ใจได้ โปรโมชั่นจัดเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน FC Point หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ผมจะมาเล่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่เจอจากการเล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงใจใครยังไงเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับเรามาดูกันที่ข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่า มันก็คือเรื่องของ gameplay ครับคืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัวเกม FC ยี่สิบห้า เนี่ย gameplay อ่ะมันจะดูช้าลงกว่าภาคที่แล้วพอสมควร ยิ่ง mechanic หลักๆอย่าง left stick dribbling เนี่ยมันช้าลงกว่าเดิมมากเลยครับการจะพลิกตัวในพื้นที่แคบๆในภาคนี้เนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างยากกว่าภาคที่แล้วมากเลย ซึ่งนอกเหนือจากจังหวะพลิกตัวพลิกบอลมันยากขึ้นแล้วเนี่ย เอ ไอ pressing ของแนวรุกฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันโหดยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยเสียบอลได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เพื่อนๆลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับแค่เราพลิกตัวช้าลงว่าแย่แล้วแต่ว่าแนวรุกฝั่งตรงข้ามมันแย่งบอลเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกผลก็คือโดน press แล้วก็เสียบอลในแดนตัวเองกันเละเทะเลยครับแล้วมันก็เป็นที่มาของอารมณ์หงุดหงิดที่เราจะต้องเจอกันหลักๆเลยในภาคนี้ซึ่งสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากในภาคนี้เนี่ยนะครับก็คือให้เราเนี่ยเน้น play safe เข้าไว้ครับการจับบอลแรกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในภาคนี้นะให้เราเนี่ยพยายามจับบอลไปหาพื้นที่ว่างนะครับพยายามจับบอลแรกให้ห่างจากตัวประกบหรือว่าตัวที่เขากำลังวิ่งเข้ามาแย่งบอลให้ได้ไกลที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยจ่ายบอลออกไปก็ได้แล้วก็ก่อนที่เราจะจ่ายบอลเนี่ยเราก็ควรต้องดูการหันหน้าของตัวนักเตะให้ดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่านักเตะหันหน้าไม่ตรงเนี่ยพยายามอย่าจ่ายบอลออกไปเด็ดขาดมันมีโอกาสเสียบอลได้ง่าย ๆเลยและที่สำคัญเลยนะครับในแดนตัวเองนะเราห้ามเล่นเสี่ยงเด็ดขาดนะครับพยายามเล่นให้ปลอดภัยที่สุดจังหวะไหนเนี่ยที่ไปข้างหน้าไม่ได้อะคืนโกได้ให้คืนไปก่อนเลยหรือว่าถ้าจังหวะไหนที่เราอ่านมาแล้วว่าพลิกหนีตัวประกบได้มีช่องทางแกะ press ได้เนี่ยถ้าเรามั่นใจอะคอยเลือกเล่นจังหวะนั้นครับ ข้อ สอง นะครับแท็กติกครับ ระบบแท็กติกแบบใหม่ในภาคนี้เนี่ยผมมองว่ามันส่งผลอย่างมากเลยนะกับตัวเกม role และโฟกัสที่เราติดตั้งให้กับแผนและผู้เล่นในทีมของเราเนี่ยมันส่งผลกับรูปแบบการเล่นและก็การยืนตำแหน่งของตัวนักเตะค่อนข้างมาก ยกตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ตัวว่าเราแกะ press ไม่เก่งพยายามหนีตัวประกบไม่ค่อยเก่งเนี่ยการปรับใช้แผนที่มันมีกองกลางตัวรับ หนึ่งถึงสอง ตัว ก็จะช่วยให้เราอ่ะมีตัวช่วยในการเลือกบิวอัพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวนะครับว่าเราอ่ะมีปีกทั้งสองข้างที่เขาสามารถเล่น trivela หรือ finesse shot ได้ดีเนี่ยเราอ่ะก็ควรจะเลือกปรับใช้ปีกเป็น inside forward แทนที่จะเป็น winger ไหมอะไรพวกนี้นะครับคือผมมองว่าระบบแผนในภาคนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องโฟกัสอยู่พอสมควรเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมมองว่าเราอ่ะควรมีอย่างน้อย สองถึงสาม แผนในการเล่นครับอาจจะมีแผนสำหรับจังหวะที่ต้องเกมรับหนักๆอีกหนึ่งแผนนะฮะแล้วก็มีแผนที่เอาไว้ pressing เอาประตูคืนมาให้ได้อีกหนึ่งแผน แล้วก็เป็นแผน balance อีกหนึ่งแผนก็ได้ แนะนำเลยนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามหาแผนที่เข้ามือมาไว้ใช้อย่างน้อยๆสัก สอง แผนขึ้นไปครับแผนพวกนี้เนี่ยช่วยเราได้ในยามจำเป็นแน่นอน ข้อ สาม นะครับ player trigger แล้วก็ creative run ครับข้อนี้เนี่ยก็ต่อมาจากเรื่องของแผนในข้อที่แล้วเลยนะครับคือใช่แหละครับระบบแผนในภาคนี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือการใช้ player trigger แล้วก็ creative run พวกนี้นี่แหละครับสำหรับ player trigger เนี่ยมันคือการที่เราใช้ปุ่ม แอล หนึ่ง เพื่อเรียกให้ตัวผู้เล่นเนี่ยเขาวิ่งเติมขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็ใช้ปุ่ม อาร์ สอง นะครับเพื่อเรียกให้ตัวผู้เล่นเนี่ยถอยกลับมาด้านหลัง ส่วน creative run เนี่ยมันคือการที่เราดันก้านอนาล็อกขวาทันทีเลย หลังจากที่เรากด player trigger เพื่อที่เราจะให้นักเตะตัวที่วิ่งเติมขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยนะครับให้เขาเลือกวิ่งไปตามทิศทางที่เรากำหนดเอาไว้ ถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือกด แอล หนึ่ง ปุ๊บแล้วก็ดันอนาล็อกขวาปั๊บเลย เพื่อให้นักเตะเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าหรือถอยลงมาข้างหลัง ตามทิศทางที่เราต้องการครับ ทั้งสอง mechanic นี้เนี่ยมันคือ mechanic ที่เราควรต้องใช้ให้คล่องๆเลยนะครับในภาคนี้ คือระบบแผนระบบ role เนี่ยมันช่วยให้นักเตะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ควรจะเข้าไปได้ก็จริง แต่ว่า เอ ไอ ของตัวเกมอ่ะมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นครับ หลายๆ จังหวะเนี่ยที่นักเตะควรจะวิ่งเข้าไปข้างหน้าให้สุดทางอ่ะในตอนที่มันมีพื้นที่ว่างข้างหน้าให้จ่ายทะลุช่องเข้าไป แต่อยู่ดีๆบางที เอ ไอ มันก็ไม่วิ่งต่อซะงั้นครับ หรือว่าในบางจังหวะเนี่ยที่ตัวนักเตะมันควรจะถอยลงมารับบอลใกล้ๆเนี่ยบางทีอยู่ดีๆมันก็หยุดวิ่งเองเฉยเลยก็มีนะครับ อันนี้แหละครับมันเลยเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่เราอ่ะควรจะใช้ Player Trigger แล้วก็ Creative Run ให้ชำนาญที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ เอ ไอ ของ FC ยี่สิบห้า เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดอย่างที่เราคิดครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราควบคุมด้วยตัวเองจะดีที่สุดครับผม แล้วก็ข้อ สี่ นะครับเรื่องของการหยุดเล่นการพักจากเกมครับ ข้อนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนว่าไม่สำคัญนะ แต่ผมมองว่าจริง ๆ แล้วมันสำคัญมากๆเลยนะครับ คืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่า FC ยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นเกมที่เหมือนจะเล่นกับความคิดกับจิตใจของเรา มากกว่าที่จะเป็นเกมฟุตบอลอะครับ และการที่เราต้องเล่นลากติดกันยาวๆทีนึงหลาย ๆ เกมอะมันเป็นอะไรที่ทำให้สมองล้ามากๆเลยนะ สิ่งที่ผมมองว่าเราควรทำมาก ๆ เลยนะครับก็คือการเบรกหรือว่าการพักครับ มันไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่าเล่น สาม เกมแล้วปิดเกมไปทำอย่างอื่นอะไรขนาดนั้นนะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเล่น สาม เกมแล้วพักสัก ห้า นาทีนะฮะจะดื่มน้ำหรือจะเดินไปเดินมาก็ได้เพื่อผ่อนคลาย หรือเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะตั้งกฎกับตัวเองก็ได้นะครับว่าแบบเราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะแพ้นะ และถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราแพ้แล้วเนี่ยเราก็พักก่อนสัก ห้า นาที สิบ นาทีแล้วค่อยกลับมาเล่นต่อ คือผมเนี่ยมองว่าภาคนี้มันเป็นภาคที่ปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะครับเอาแค่เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยมันก็พาให้เราหงุดหงิดได้มากๆแล้วอะเพราะอย่างนั้นเนี่ยการพักการหยุดเล่นเนี่ยจะสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อเป็นการ refresh สมองเพื่อ reset จากเกมแย่ๆที่เราเพิ่งผ่านมาเพื่อให้เราเนี่ยพร้อมสำหรับเกมต่อไปครับหรือว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ยนะครับที่มันเป็น bad day ที่แบบเราแพ้รัวๆถ้าหยุดได้นี่ผมแนะนำให้หยุดก่อนให้พักก่อนเลยครับหาอย่างอื่นทำให้ผ่อนคลายนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตัวเกม FC ยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นเกมที่ยิ่งเราหงุดหงิดยิ่งเราหัวร้อนนะเราจะยิ่งเละครับผมแล้วก็ข้อห้านะครับข้อสุดท้ายนะครับผมแนะนำเลยนะว่าอย่าไปมองเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลแบบสมจริงครับคือตัวเกม FC ยี่สิบห้า รวมไปถึง FIFA ภาคก่อนๆเนี่ยนะครับมันมีความเป็นเกม arcade มากกว่าเกมแนว simulation ครับคือถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยเราอ่ะอย่าไปมองหา logic ฟุตบอลจากเกมนี้เยอะครับตัวเกมอ่ะมันต้องการการฝึกฝนความเข้าใจ meta และก็การเล่นตามเทคนิคต่างๆมากกว่าที่เราเนี่ยจะมานั่งวางแทคติกวางแผนเพื่อที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามการไม่เล่นตาม meta เนี่ยถามว่ามันสู้คนอื่นได้ไหมอ่ะมันก็สู้ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาพอสมควรเลยเพราะอย่างนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยทำให้ผมต้องคิดและต้องพยายามปรับตัวให้ได้เลยนะครับว่าตัวเกมอ่ะมันไม่ใช่เกมแนว simulation ครับเราอ่ะอย่าไปถามหาความสมจริงจากมันเราอ่ะต้องพยายามปรับตัวเข้าหาเกมอ่ะนะครับถ้าเกมไหนเซิร์ฟหน่วงเนี่ยก็เล่นให้ช้าลงจ่ายบอลให้มัน play safe มากยิ่งขึ้นพยายามฝึก meta หาแผน meta ตามเข้าไว้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอ่ะจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเองครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะรวมถึงเอาไว้เตือนใจตัวเองเวลาที่ร้อนหูดับด้วยนะครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ